วันนี้จะมาชวนสร้างปกเทเลอร์นะคะ แต่เป็นคอกว้างและออกห้าเหลี่ยม เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากกลางหน้านะคะ ขีดเกยกระดุมออกมา2เซนติเมตรลึก2เซนติเมตรจากบ่าหน้าค่ะ ปิดเกล็ดคอ1เซนขยายคอกว้าง5เซนและขีดคอออกมาเป็นรูปห้าเหลี่ยม จากนั้นเรามาเริ่มวาดปกกันนะคะ ตรงมุมเหลี่ยมขีดเฉียงลงมายาว9เซนแล้วขีดเป็นรูปปกไปหาตรงเกยกระดุมนะคะ จากนั้นวัดจากปลายปกเข้าไป5เซนติเมตรค่ะ มาร์กตำแหน่งเข้าไว้นะคะ จากนั้นวัดห่างขึ้นไป3เซนติเมตรค่ะ ขีดไปหาจุดที่เรามาร์กไว้เมื่อสักครู่นะคะ ยาวตรงนี้ใช้6เซนติเมตรค่ะ ขีดเส้นจากปลายปกขึ้นไปหาเส้นบ่าเลยนะคะ วัดจากคอจริงเข้าไป2เซนติเมตรค่ะ ขีดเส้นเพื่อให้เป็นขอบคอตั้งขึ้นนะคะ ต่อไปไปทำชิ้นหลังค่ะ ขยายคอกว้างเท่าคอหน้านะคะ คือ5เซนติเมตรค่ะ ลดคอหลังลง 2.5 เซนติเมตรค่ะ ขีดขอบคอนะคะ วาดเป็นรูปคอค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการก๊อปคอออกมานะคะ จะพับหรือว่าใช้กระดาษใสมารองแบบที่ไผ่ทำก็ได้นะคะ อันนี้จะใช้กระดาษไขกระดาษเป็นใสๆอะค่ะนำมารองนะคะ แล้วก๊อปรอยนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ตัดค่ะ จากนั้นก็นำมาแปะตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปกด้านล่างนะคะ ต่อไปเราจะมาทำปกด้านบนนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นคอสร้างนะคะ หรือว่าคอในที่เราจะทำให้ปกมันตั้งขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็ขีดแบบนี้นะคะ แล้วเราจะนำชิ้นหลังนะคะ มาทาบตรงไหล่ค่ะ ให้ตำแหน่งคอตรงกันนะคะ คอจริงคือเส้นนี้นะคะ คอสร้างจะห่างจากคอจริงเข้ามา2เซนติเมตรนะคะ ขีด2เซนติเมตรไปถึงคอหลังค่ะ จากนั้นนะคะวัดคอกว้าง8เซนติเมตรค่ะ ขีดเชื่อมมาหากันนะคะ นำกระดาษใสมารองเพื่อก๊อปปกออกไปนะคะ หรือจะกดรอยลงไปก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ อันนี้เราก็จะก๊อปปกบนออกมานะคะ อันนี้จะเป็นเส้นคอนอกนะคะ เราทำตรงนี้เพื่อให้ขอบคอเราตั้งขึ้นไม่แบนจนเกินไปนะคะ อันนี้เป็นคอในค่ะ จากนั้นถอดออกมานะคะ แบ่งจากเส้นไหล่นะคะ ตรงนี้แบ่งให้เป็น3ช่องค่ะ เส้นไหล่นะคะ แล้วก็แบ่งออกไปอีก2เป็น3ช่องนะคะ ตัดแยกค่ะ นำเส้นคอในมาตั้งนะคะ แล้วนำเส้นคอนอกมาลบกันค่ะ ผลลัพธ์หารด้วย3ค่ะ จากนั้นเมื่อได้ผลลัพธ์หารด้วย3แล้ว เราจะนำมาแยกแต่ละช่องนะคะ สนใจเรียนคอร์สออนไลน์แบบพื้นฐาน แบบละเอียด เรียนได้ตลอดชีพ ทักข้อความไผ่มาได้นะคะ ความรู้ดีๆมีไว้แบ่งปัน อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆ และแชร์ไว้ดูย้อนหลังด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ตัดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แยกตามที่เราคำนวณมานะคะ โดยเอาคอในกับคอนอกลบกัน ผลลัพธ์ออกมาหารด้วย3ค่ะ แล้วเราก็นำมาแยกนะคะ แยกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการวาดปกสมัยนะคะ 2มุมนี้ต้องเป็นมุมฉากนะคะ ตอนนี้จะให้กว้าง8เซนแล้วแต่งปกใหม่ค่ะ ตัดปกออกมาค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ลองไปประกอบดูนะคะ วิธีเข้าปกนะคะ เสื้อตัวนี้จะมีสาบหน้านะคะ แล้วก็มีสาบคอหลังค่ะ เวลาเข้านะคะ เราจะใช้สาบอมปกบนนะคะ ใช้อมปกบนไปถึงคอหลังเลยค่ะ เหมือนคล้ายๆเข้าเสื้อคอบัวนะคะ ออกมาแล้วก็จะเป็นคอเทเลอร์ ซึ่งดูเป็นห้าเหลี่ยมนะคะ ไม่ได้เป็นเทเลอร์แหลมเหมือนที่เราทำกันทั่วๆไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ